ใช่ไหม
โหทองมาโหฟังข่าวเนี่ย
ฟังข่าวเหรออยู่ช่องไหน
อะไรนะ
ที่ ช่องเจ็ดเมื่อกี้ก็เราห้าเมื่อกี้วิ่งงานศพที่ ซื้อไง
มันซึ้งใจมาดูข่าวเรื่องโป๊งเหน่ง
ครับ
มีอะไรจะพูดให้โป๊งเหน่งสักนิดนะนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวอ่ะพูดเลยพูดเลยนิดเดียว
คุณนะครับ ผู้หญิงแล้วก็ ฟังข่าวไว้แล้วก็
ครับ
พี่เนี่ยมันมาเสียงแล้วแล้วก็
อุ๊ยลืมไปเขาพูดไม่รู้เรื่องเอาแมสออกก่อนแมสออกก่อนไม่รู้เรื่อง แมสมันอู้แล้วมันก็ออกอยู่ดีแหละ
นะครับแล้วก็ฟังข่าวไว้อยู่แล้วก็ ผู้หญิง ผมเสียใจฟังข่าวไว้ ว่า เสียไปแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ไม่ได้นะ อันนี้ถูกใจ ผู้หญิง <laughs> อะไร
เสียใจกับโป๊งเหน่ง
เสียใจ ผู้หญิงแล้วก็ พี่วิไลสิงห์แล้ว แล้วก็ฟังข่าวไว้อยู่แล้วก็โจเจ็ดแล้วก็ฟังข่าวไว้แล้วก็ <laughs> เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณโป๊งเหน่งเนี่ยเขาเสียนานหรือยังฮะ
กูไม่ได้เสียใจอย่างเดียว
ฟังด้วยฟังถามด้วยถาม
วิ่งงานศพเลยเว้ย
เขาถามต้องตอบคำถามพิธีกรก็ถามว่าเสียนานหรือยัง
ฮะ
เสียนานหรือยังตายนานหรือยัง
ผมเสียตั้งนานแล้วครับ
ตั้งนานแล้วครับ
นี่จะ2 ปีแล้ว
เสียไป2 ปีแล้ว
ใช่
นั่นพ่อมึงแล้ว2 ปีอ่ะโอ้โห
แต่ก็หนูวิ่งงานศพ
อย่าดิตายเฮ้ยเขากำลังจะพูดไว้อะไรให้โป๊งเหน่ง
เมื่อวานคุณมาไหม
มาไม่ทันเวลาศพ
เมื่อวานมาไม่ทันไปงานศพ
ไปรดน้ำศพไม่ทันรดน้ำศพ
ไม่ทันเวลาไม่ต้องติด
อะไรนะ
ตัวติด
รถติด
ฮะ
มาไม่ทันคุณมารีบมาในที่นี่มีหมาเต็มเลยเนี่ย
พ่อผมนี่
อย่า ถ่ายนี่รายการทีวี
เอาพูดหยาบไม่ได้เราออกรายการสดพูดหยาบไม่ได้นะครับคุณสายัน
ใคร เขาพูดใคร
คุณน่ะอย่าพูดหยาบ
มึงเนี่ยคุยเองนะพูดมากปากดีไม่ดี
ไม่เป็นที่ใหม่ที่เป็นที่มึงเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
มึงแหละฟังไม่รู้เรื่องอะตายเพราะอะไร
สัมภาษณ์ดีกว่า
ขอ
คุณเสียใจไหมคุณฮะ
ไม่ฟังเนี่ย
มึงเงียบไปเลยมึงเงียบไปเลยปล่อยเดี๋ยวผมจัดการเองนะ
มึงเนี่ย
งานศพก็ห้ามใส่หมวกใส่หมวกไม่ได้เนี่ยไม่มีใครใส่ถอดออกมาเลย
ไม่บอกเอง
ถอดมา
เอาอย่างต่อ
เวลาตกจะได้ตกง่ายๆ
ไม่ได้อย่าเรื่องอยู่ มีครู
พอไหม ผมอยากจะถามคุณสายันนะครับรู้จักโป๊งเหน่งมานานยังครับ
เสียงแมว
ไม่ได้
<laughs> ไม่เล่นด้วย
เรากำลังไปงานเป็นการรู้จักโป๊งเหน่งมานานยังฮะ
แล้วก็ อยู่หนึ่ง
ดับคอเป็นเสียงไก่
ปีแล้ว อันนี้สองไม่มี2
อะไร
ปีนะครับอันนี้งานศพตรงนี้บ้างไม่ธรรมดาก็
เสียงแมว
โอ้ยเขากำลังซึ้งอยู่มึงเรียกอะไรก็ไม่รู้ไอ้ตายเอ้ยผมขอ
คน
ฉันจะโอ้ไม่เกี่ยวมั้ง
ไม่เกี่ยว
แบบเขาไม่เก่ง
ไม่จะพูด
เนี่ยเป็นเสียงแมวเสียงแมวเสียงแมว
โป๊งเหน่ง เอ้ยตอนนี้
เป็นเสียงแมว
แมวไอ้เหี้ยคนละคน
อะไร อะไร
มันมาจับหูฉัน
ไม่ต้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครับผม
เขาเรียกไปอย่างนี้ว่า
ดู
ยืนได้ฟังเลยว่า
แล้วตอนนี้ มีอะไรจะพูดมอบไปกับครอบครัว
ฝั่งนี้
โป๊งเหน่ง
เป็นเสียงหมาเสียงหมาเห่า
หมาไม่เกี่ยว ไม่ได้ไม่เอา ไม่เกี่ยวไม่ได้ไม่เกี่ยวกับคุยเองคนนี้
คุยกับคุณนี่
เอา
พิธีกร
กรรมการ
ออกรายการนะ
เดี๋ยวเขาจะเอากันไม่เกี่ยวมือตาย
โอเคอ่ะพูดไปเลยเอาเสียงหมาเนี่ย
พอมาไม่เกี่ยวไม่ได้
ครับผม ทำลายอารมณ์ไว้ฮะ
ออกรายการเนี่ย
แล้วตอนนี้คุณมีความรู้สึกไงกับครอบครัวโป๊งเหน่งครับ
ก็
ก็ฝากอะไรไปสักนิด
แม่เสียแม่ เสียใจด้วยครับ
ครับผม
เฮ้ยกูไม่ลงอย่าลงอย่าลงอย่า
เสียใจเสียใจกับ
เสียใจไม่เกี่ยวมึงนี่ไง
นี่อย่างนี้พิธีกรนี้ บอกอะไรกับครอบครัวโป๊งเหน่งหน่อย
แล้วก็ แม่ร้องไห้
พี่หมู
ดูหนึ่ง
เมียเขาชื่อหมู
ชื่อหมูใช่ไหมใช่
ใช่
อ่ะเมียพี่โป้งเหน่งชื่ออะไร
คุณหนึ่ง
เมียชื่ออะไร
สาธุครับพี่ขอให้รวยให้พี่หนึ่ง ผมไม่เสียใจนะครับ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
อะไร
ไม่รู้เรื่องต้องพูดให้รู้เรื่องงานศพเนี่ย
มึงจะต้องพูดต่อปาก
ดูกล้องดูกล้องเลยดูเลย
ก็ไม่เกี่ยวต้องโน้นก็โน้น
เสียงแมว
กูไม่ได้ ที่อยู่เป็นบาลม
เจ๊หมูเจ๊หมู
เจ๊หมูก็
พูดตามเขาพูดตามเขาพูดตามเขา
เจ๊หมู
เจ๊หมู
ผมแสดงความเสียใจด้วย
เดี๋ยวเสียใจนะครับ
เพราะว่าตอนนี้
นี้
ได้เสียเสาหลัก
ความหลับ
เสาหลัก
ความหลับ
เสา
เสา
หลัก
หลัก
ได้เสียเสาหลัก
อะไรนะ พูดชัดๆเนี่ยมึงพูดชัดๆเลยเอายังไง
ผมพูดชัดๆใช่ไหม ให้ผมพูดชัดๆเพราะผมกับโป๊งเหน่ง
ได้ พี่กับพี่หนึ่ง
เคยเล่นรายการ
จะเด็กเด็กกิจการ
กับเฮียสมเดช
พี่เด็กจะไปได้
เฮียสมเดช
ฮะ โกงไหมเนี่ย
เฮียสมเดช
เฮียพี่เด็ก
วันนี้มาด้วย
มาด้วย
บันทึกเทปอยู่
ดูเทปมาด้วยครับ
ครับ
คนไหนเฮียสมเดชชี้คนไหน
เจ๊เด็ก
คนไหนคนไหนชี้ดิ
อันนี้
เป็นพิธีกรประกาศเรียกหยองลูกหยีขึ้นมาณช่วงเวลาต่อจากนี้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวให้เขาลงไมค์แล้ว เดี๋ยวจะฮะ อ่ะ เดี๋ยวให้ทางวัดลงไมค์เดี๋ยวมันซ้อนกัน อ่ะณช่วงเวลาต่อจากนี้พูดไปหยองลูกหยี
จะไป น้องโดนจะตัวเดียว จะตบมือดังๆนะครับถึงครับ ยังอยู่ยีครับถึงครับ ยังไงเลยเฮ้ยพูดได้
จะทะลึ่งแล้วเนี่ยหยองลูกหยีหยองหน้าอะไร
หยองรูปหยี
ยักดูหยี
ครับ
ครับ
ครับผมนะฮะขอเสียงปรบมือเลยครับ
ยืน
ยืนเป็นแดนเซอร์
เขาเต้นได้เหรอเป็นแดนเซอร์ได้เหรอ
โอ้โหสายัณรุ่นแรกเลยเนี่ยมึงรู้เปล่า
เดี๋ยวเขาจะไปนั่ง
ตั้งแต่เรายังไม่มีชื่อเสียงกันนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ผมซุปเปอร์บอย โป๊งเหน่งก็อยู่ชวนชื่นใหม่ๆมั้งนะน่าจะเป็นตอนนั้น
โอ้
จตุรงค์ยังอิสระเดือนเพ็ญหมำยังก้าวยอดอยู่เลย
โอ้โห่ ยุคแรกๆเลย
ยุคแรกๆของคาเฟ่เยอะมาก
ประมาณ30 ปีได้ที่พูดเนี่ย
เหมือนกับดอกเห็ดอะเราก็วัยรุ่นกันตอนนั้นมันแค่อายุแค่20เศษ
ครับ ตอนนั้นอยู่คณะอะไรคุณพี่หยอง
ซุปเปอร์บอยผมลงจากวงดนตรีสายันสัญญามาก็มาทำตลกคณะซุปเปอร์บอยก็มีโหน่งมีนุ้ย มีหลายๆคนนะฮะ
อ๋อ
ตอนอยู่วงสายันนี่พี่แอนนาอยู่ด้วยป่ะ
พี่แอนนาออกไปผมเป็นชุดต่อจากพี่แอนนา
อ๋อ
ต่อพี่ปี้เขาเรียกพี่ปี้นะ
ครับผม
ปี้ไอติมบิน
<laughs> เพราะอะไรฉายาปี้ติมบินคืออะไร
ปี้ไอติม ไอจตุรงค์เขาตั้งฉายาปี้ไอติมบิน
ทำไมอ่ะ
พี่แอนนาคือพี่แอนนาใครไอลงไปอำอะไรแกไม่รู้แกกำลังกินไอติมอยู่แล้วแกเฟี้ยง
คือโมโหใช่ไหม
เฟี้ยงเลยเขาเลยฉายาปี้ไอติมบิน
อ๋อ
แล้วก็ไอติมมาแล้วซื้อแจก
พี่ปี้อยู่ตลกน่ารักตอนนั้นออกมาอยู่ตลกน่ารักนะ
อ๋อครับ
โอ้น่ารักนี่รวยมากทั้งคณะเลยใส่ทองคนละ20-30
อ๋อ
บาทสมัยนั้นนะ
มีใครบ้างตอนนั้นฮะ
พี่ยาว
ก็มีพี่ปี้เนาะ น่ารักหลายคนนะมี
พี่ยาวเคนโด
พี่เคนโดแล้วมีใครนะ
พี่ยาวว่าเราเป็นหัวหน้า
แล้วมีใครพันหรอนี่พี่ปี้ก็จะเข้ามาทีหลังชุดนี้ชุดน่ารักก่อนนั้นมันจะมีก่อนหน้านั้น
อ๋อ
จะ ก็จำชื่อไม่ได้นะแต่ว่า เป็นตลกที่ลงมาทำคาเฟ่กันยุคแรก
ครับผม
ผมก็ต่อมาติดตามมาก็มาทำซุปเปอร์บอยจากซุปเปอร์บอยผมพี่เชิญยิ้มแตกผมก็ขึ้นไปอยู่กับพี่ชูศรี
ครับ
พอทะเลาะกับพี่ชูศรีผมก็ออกมาอยู่พี่ศรีหนุ่ม
ครับ
ผมใช้เวลาเดินทาง เร็วๆผมไม่ได้ไปย้ายคณะบ่อย
อืม
สัก 5-6 คณะ
ครับ
จากชูศรีจากศรีหนุ่มผมก็มาเป็นหยองเป็นหยองก็เผลอไปอยู่กับไอ้หม่ำประมาณ 8-9 เดือนเซ็นสัญญากัน20 ปี
โอ้โห
ไอ้หม่ำไปลง <laughs> หม่ำลงหยองอยู่กันได้8 เดือนฉีกสัญญาทิ้งหมดเลย
ก็เลยมาเป็นหยองลูกหยีปัจจุบันนี้
เออ
นะจนเป็นหยองลูกหยีครับ
ครับผมนะก็
ก็ไม่เคยได้รุ่งโรจน์ไม่เคยเป็นซุปเปอร์สตาร์ไม่เคย peak อะไรกับเขาหรอกก็อยู่ประมาณแบบนี้แหละครับ
ดีแล้วฮะดีแล้ว
ไม่เคยได้โด่งดังอะไรกับเขามากมายนะ
ครับก็ไปไหนมาไหนคนก็รู้จักแล้วตลกหัวปิงปองหยองลูกหยีฉายาเนาะ
ถูกต้อง
ครับผม
นะครับแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งนะครับผลงานดีๆต้องขอบคุณอีกหนึ่งท่านวันนี้ก็จากบริษัทไลท์พิกเจอร์นะครับบริษัทออนต้านะครับวันนี้ก็ส่งตัวแทนมา
ครับ
ครับผม
เฮียสมเดชครับมามอบนะครับเงินช่วยเหลือเพราะพี่โป๊งเหน่งเนี่ยก็ไปเล่นหนังเล่นรายการเยอะมากเหมือนกัน
ครับ
ขอขอบคุณแทนครอบครัว คุณโป้งเหน่งด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่ร่วมกันบริจาคคนตายก็เราก็ต้องทำใจเขาไปแล้วคนที่อยู่ก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปแล้วก็เราก็ต้องดูแลกันไปนะครับอันไหนช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันนะครับ
ครับผม ครับ ถูกต้องครับ แหมแต่เพลงนี้คุณร้องดีมากเลยนะ
เพลงอะไรนะ
เนี่ยพิษณุโลกเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งคุณไปรายการนี้ รายการไม่เพิ่มหนี้นะครับ
ไม่มีใหม่เพิ่มนี่นะ
ครับผม
คุณจะร้องเพลงสักเพลงไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนให้พี่แอนนาพี่
ไม่ได้บอกไม่ได้
แอนนาก่อน
ขอเชิญพี่แอนนาครับ
เชิญครับขอเสียงปรบมือพี่แอนนาจ้ามาพี่มา
มาพี่ ร้องเพลงเป็นเกียรติสักนิดนะครับพี่ร้องเพลง เอา
พี่
ไม่ได้ต้องเรียกชื่อตอนนี้อดีตนายกสมาคมตลกประเทศไทยนะถั่วแระเชิญยิ้มเดินทางมาถึงแล้วครับ
พี่ตัวแรก
อ๋อครับผม
นะครับ
ครับผมยินดีต้อนรับครับ
ครับพี่เอา
ใช่กูร้องเหรอ
เป็นไรเอาเพลงเนี่ยพี่แกงควาย
แกงควาย
ได้ เอาเพลงว่า
แกงควายแกงควาย หนึ่งนะผมว่ามันเพราะนะ
เอาไป
ผมว่าท่านผู้ชมที่ชมทางบ้าน
ครับผม
ก็จะมีความสุขนะหาฟังยากนะ
เขาเรียกว่าสไตล์ใครสไตล์มัน
มันสไตล์ใครสไตล์มัน
จะไปร้องเหมือนพ่อก้านแก้วสุพรรณก็ไม่ได้อันนี้เป็นสไตล์ของคุณแอนนาเขา
ไม่ใช่มัน
ไอ้มัน
เป็นทักษะของตลกแต่ละคน
ครับ
มีอยู่เพลงหนึ่งของบอลร้องลง TikTok โดนฟ้องร้อง
เฮ้ยเพลงอะไรพี่
ทุ่งนาแห่งนี้ไม่มีความไว เหลือเพียงเก่งคงสับควาย ไอ้สัตว์โดน
โดนฟ้องลิขสิทธิ์
ฟ้องลิขสิทธิ์
โดนฟ้องอะรอยไถแปรเป็นรอยไถแปร
รอยไถแปรไปรอยไถกลวยโ
เสียเท่าไหร่พี่เสียเท่าไหร่
ไม่เสียไง
ไม่เสียเคลียร์ได้
เราเป็นของลิขสิทธิ์ของสุรชาติ
อ๋อ
คดีสุรชัย กับแอนนาเคยร่วมงานกัน
อ๋อก็ขอได้
เขาเข้าไปขอเฮ้ยพี่น่ารักมึงอย่าไปยุ่งเขาเลยเฮียเขาลองเล่นสนุกสนุกเขาไม่ได้ไปอัดเป็นเพลง
ใช่
แม่
ข้อหาเอาเพลงเขาไปแปลงลามก
เอาแปลงลามกโอเคนี่รอดไปรอดไป
ถ้าร้องธรรมดาผมจะไม่โดนหรอกคดีสุรชาติหมั่นไส้
แต่ถ้า ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับวันนี้ก็มาไว้อะไรน้องชาย
ขอบคุณ โป๊งเหน่งเนี่ยเป็น ตลกที่ว่าเล่นด้วยแล้วมีความสุข
ฮะ
เล่น เปิดเลอะเจ็บได้หมดสำหรับเขา
ได้
เปื้อนเลอะเปิดเจ็บได้หมด
จะตบหัวจะเล่นเหี้ยกับเขาขอให้หาเขาทนได้
เขาเอาหมดเลย
เจ็บก็ได้สกปรกก็ได้ได้หมดสำหรับเขาแล้วก็เป็น
ได้หมดฮะ
คอมคนหนึ่งพวกเด็กคนหนึ่งที่ว่าได้ร่วมงานกับแอนนา
ครับ
มากมายหลายเรื่อง
ครับ
ทั้งซีดีทั้งตลกล่าสุดนี่ก็ไปไลฟ์พิกเจอร์ของ
ไลฟ์พิกเจอร์
ก็ไปเล่น
ของเฮียสมาร์ทเอก
สบายเดย์
ครับผม
ก็ไปเล่นเรื่องกันรู้สึกใจหาย แต่คอนโดไอ้เคนโดไปไม่มีใครรู้นะ
แต่แกเป็นอิสลามแกก็จะ
จะปิดข่าว
เสียปุ๊บแล้วก็
ฝังเลย
ฝังเลยก็
ฝังเลยนะ
ครับไม่ทัน
พอเรา
เราก็เลยไม่มีเวลาได้ไปไว้อะไร
ได้ไป
เคนโดก็ไป เดือนนี้ศิลปินตลกไปแล้วสอง สามคนเราไม่รู้ว่าใครจะแจ็คพอตก่อนกันนะครับ ตอนนี้อยู่ก็สร้างความดีกันไปนะครับตายให้ชาวโลกคิดถึง
ครับผม
อย่าตายแล้วให้ชาวโลกสาปแช่งแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ครับผม
ก็สำคัญที่สุดตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดี
ครับผม
นะครับอะไรที่เรา
โควิดตัวใหม่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
คิดว่าพวกเราเนี่ยต้องเผชิญกับแม่งอีกนานเลยยัดเยียด ไอ้สัตว์พอนี้ซา
มองมันเป็นไข้หวัด
ตัวนี้ซาตัวนี้มาตัวนี้ซาตัวนี้พอเราหนีวัคซีนต้องกันแม่งหนีเราไปอีกแล้ว ไม่รู้มันจะอยู่มาร่วมโลกกูทำไม
พอ ผลิตทันปุ๊บมันก็กลายพันธุ์ไปอย่างอื่น
มันก็หนีเราไป เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวมีตลกเสียงดีหลายคนนะ
โอเค การจะตกการจะตกนะครับ
ต้องขอบคุณด้วยนะครับคุณแอนนา
เดี๋ยวพี่ต่ายพี่ใจแอนเอาใครดีครับ
ครับครับ ขอเสียงตบมือให้ผมนะครับผมจะลงแล้วครับ
ครับผมขอบคุณพี่แอนนาด้วยนะครับ
ไม่ตบมือลงไม่ได้ด้วย
พี่แอนนานี่ก็โอ้โหเนาะ
นี่ก็รุ่นแรกๆเลยบุกเบิกคาเฟ่เลย
ไว้ พี่แอนนาเนี่ยมาดังตอนแก่ นะ
เขาเรียกว่าคนเราไปอยู่ที่วาสนาและจังหวะของชีวิตนะฮะ
อยู่ที่ฤทธิ์สีดวงอักเสบเมื่อไหร่ก็ระบมเมื่อนั้นเขาว่างั้น